อะไรวะ
อืม
เชียงใหม่เชียงราย
มองหน้าผมทำไมผมพูดผิดอะไรผมพูดอะไรผิดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยคุณสองคนเมื่อกี้เนี่ยพูดเรื่องเดียวกันแต่คนหนึ่งบอกเชียงใหม่คนหนึ่งบอกเชียงราย
ครับ
อืม
เรื่องคุณยาย
ครับ
สรุปแล้วพวกคุณ
คุณยายที่ไหนแล้วคุณก็พลาดไปแล้วเรื่องเด็ก
สรุปแล้วพวกคุณอ่ะ
สลับจังหวัด
ดูช่องเดียวกันแต่ว่าทีวีคนละยี่ห้อ
ของผมโตชิบ้า
ของคุณอ่ะ
ยืมเขามา
ชู
เออ
ของผมเสียผมไปซ่อม
เออฮะ
อืมอืม
ตกใจได้จดหมายมา2 ฉบับ
ว่า
นี่
ยังไม่ทันได้อ่านเลยทีวีเสีย
อืม
โอ้โห
ฉบับหนึ่งแกะดู
อืม
จากสุขุมพันธ์เบอร์ 16อีกฉบับหนึ่ง
เอา
ของอดีตนายก <laughs> อภิสิทธิ์
เขา
แล้วพวกคุณได้กันไหม
เขาเขียนนะเออ
เขามีจดหมายไปหาที่บ้านเหรอ
ครับเดี๋ยวนี้โอ้โหแสดงว่าพวกคุณเนี่ยไม่ได้มีรายชื่อ ในทะเบียนบ้านในกทม
โอ้ยบ้านผมอยู่โคราชผมมีลำเนาผมอยู่โคราช
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจดหมายเปิดผนึกมาเลยนะ
เหรอ
2 ฉบับเลย
ผมต้องกลับโคราชไปดูแล้วเขาจะส่งไปที่บ้านผมหรือเปล่า
ไม่เฉพาะที่มีสิทธิ์
เดี๋ยวนี้เขาไม่พึ่งโพลแล้วเหรอ
มีโพลเหรอ
เออ
โพลเนี่ย ปิดไป1โพลแล้ว น้อยอกน้อยใจแล้ว
อ๋อ โพดุสิตโพ
ครับ
ไม่ใช่น้อยอกน้อยใจคือจริงๆแล้ว ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ exit poll เขาจะไม่ทำ exit เนี่ยหมายถึงว่าเขากลัวจะมีปัญหากับทางด้านคนที่ไปหาข้อมูลและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขาเล็งเห็นแล้วนะเขานักวิชาการเนี่ยเล็งเห็นว่าถ้าเกิดว่าโพลมันเยอะเกินน่ะเนี่ยจะทำให้การเมืองปั่นป่วนการเลือกตั้งหรืออะไรทำปั่นป่วนแต่เขาเพียงแต่ดูห่างๆเฉยๆแต่ก็ยังมีโพลอีกหลายโพลที่ ยังยืนหยัดว่าฉันจะต้อง
อืม
เขียนเธอให้ได้
อันนั้นก็ปล่อย
อยากดังก็ปล่อย
เข้าไปปล่อยเข้าไป
พูดถึงมันก็มีมันก็ดีนะแต่ว่าอย่ามีเยอะอย่ามีเยอะจนเกินไปกันแล้วกัน
มีเยอะจนเกินไปแต่มีเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันทำให้สับสน
ใช่
ถูกต้อง
อย่างสมมุติว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง
อืม
ไม่มีพรรค
อืม
กินก็คงไม่มากกินคนเดียว
อืม
ถ้ามีพรรค
หลายคน
เอ้ย
อะไรไอ้พูดด้วย
พูดถึงกินข้าว
นี่
โอ
ไงกินข้าว
โพ ลของฉันนี่แน่นอนกว่า
้ โพ
ตอนเนี้ย
อย่าบอกว่าโพไซดอนนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ตอนนี้ถ้าใครกักตุนนะเจอ7 ปีเลย
อ้าว
ก๊าซหุงต้ม
โผล่ออกมาแล้วเหรอ
การหุงต้ม
ครับ แล้วราคาถ้าใครขายเกินโดนระวังด้วยร้านขายปลีกให้ระวังไว้เลย
เขาวางโทษเขาวางโทษแล้วใช่ไหม
วางโทษแล้วถ้าใครขายเกินกักตุนโดนจำคุก7 ปี
ครับผมอย่าไปกักตุนเพราะว่านี่ทางการของเราอ่ะท่านบอกมาแล้วว่าแก๊สไม่ขาดแน่นอน
ไ
ครับครับ
เขารับรองแล้วไม่ขาดแน่นอน
ม่เกี่ยวกันเฉพาะก๊าซหุงต้มตัวนี้ไม่ขาด
อืมอืม
แล้วราคาท่านจำไว้ถ้าหากว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องนี้ ผมก็จำเขามาอีกทีหนึ่ง
อืม ไม่รัฐมนตรีพลังงานเขาบอกมาแล้ว
4 กิโล116 บาท
อืมอืมอืม
7 กิโล160 บาท
อืม
15 กิโล285 บาท 48 กิโล890 บาทบวกค่าขนส่งนิดนึง
แล้วผมเนี่ย58 กิโลจะราคาเท่าไหร่
เอาไปทุ่มลงคลอง
โอ้ย
ไม่ใช่ทางรัฐมนตรีพลังงานเขาออกกฎหมายมาแล้วว่าเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคนะ
ไม่มีราคาเลยเหรอ
ไม่ไม่มีการขาดแน่นอนเพราะ
ตัวนี้ไม่ขาดตัวนี้ไม่
ว่า ถ้าเกิดใครเอาไปกักตุนจำคุก
อ่าฮะ
ไม่เกิน7 ปี
ใช่
นะครับแล้วก็ปรับ100,000 บาทเป็นอย่างต่ำ
นั่นนะที่
ขึ้นก่อนเลยนะถ้าใครกักตุนว่าด้วยกฎหมายเลยนะจะบอกให้
อย่าทำกัน โอ้อย่าทำกันไม่ดีไม่ดี
เหรอ เผลอๆโดนทั้งจำทั้งปรับครับ
อืม
อืม
โอ้เอ้ยคุณจิ้ม
เพราะ
ทั้งจำทั้งปรับครับครับครับ
สุริชัยเออเนี่ยได้ยินเสียง
โอ้เพิ่งจำได้
อืม
เออ
ผมนี่แหละจิ้มเจียวจ้าวเมื่อก่อนจิ้มเจียวจ้าวนี่ไม่เป็นจิ้มสุริชัยครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นู่น
ทำเดี๋ยวเขาว่าเขาทำอะไรนะนวัตกรรมอะไรมาสายประจำเลยเนี่ยนวัตกรรมอะไร
นวัตกรรมโอ้ย
เคยทิ้งลูกไหม ทำงานเนี่ย
<laughs> ทิ้งทำไมล่ะลูก
อย่าทิ้งลูกนะอย่า
ไม่
เออ
ห่างลูกนะ
ทิ้งลูก ไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งทำไมล่ะ
เออ
ผมคาไว้ตะกี้เนี่ย
ว่า
เออ
คืออย่างนี้ครับท่าน ลูกชายเขาหายไป
อืม
อายุ9 ขวบ
ที่เชียงใหม่อะนะ
อืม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 
ครับ แล้วทีนี้มีคนไปเจออยู่ในป่ารกร้าง
อืม
แล้วโดนตีอ่ะเด็กน่ะโดนตีสลบเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ผู้คนไปเห็นเข้าก็เอ๊ะเป็นไรวะเนี่ยลูกใครสักพักเดียวรู้เลย พ่ออยู่นี่ พ่อมาปุ๊บอ้าวลูกเห็นเองลูกหายไปแจ้งความไปแล้ว
โอ้
อืม
โอ้หายไปกี่วันน่ะนะ
ไม่ถึงวัน
เหรอเหรอเหรอ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
เจอไหม
ไอ้คนข้างห้องนั่นแหละ
โอ
เป็นชาวพม่าอายุ15
้ เป็น
อ่า
พม่าอีกแล้วเหรอ
ชาวพม่าอายุ15ร่องรอยของน้องคนนี้น่าสงสารมาก
เป็นยังไง
ผู้ชาย15ผู้ชายคือเด็กผู้ชายอายุ9 ขวบ
อ่า
อืมอืม
อวัยวะเพศเนี่ยถูกล่วงละเมิด
ว้าว
อวัยวะเพศถูกกัดเกือบขาด
โอ้โห
ทางทวารหนักถูกละเมิดทางเพศ
โอ้ย
ตรวจเช็คแล้วใช่ไหม
ตรวจเช็คแล้ว
จะไปกัดอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ทีนี้พอมาจับไอ้พม่าอายุ15ไปเนี่ย
เฮ้ย
นะยังเยาวชนด้วย
เออ เออ
เขาก็รับว่า ทำร้ายน้องจริง
อืม
เพราะว่า จะล่วงละเมิดและเด็กไม่ยอมก็เลยตีแต่หมอตรวจแล้วว่าโดนแล้ว
เออ เออ โอ้ยทำไมมัน
นี่ขนาดเด็กผู้ชายนะ
ก็นั่นเลยดิ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วจะเด็กผู้หญิงลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
อืม
อย่าไว้ใจใคร
อ
อืมอืมือืมอืม
ม
คนใกล้ๆสำคัญ
เหรออย่าง
ครับ
นี้ลูกผมนี่จะไว้ใจได้ไหม
ทำไม
มันเป็นเด็กผู้ชาย กลางวัน
เออ
แต่กลางคืนมันเป็นผู้หญิง
โอ
มัน้จะไว้ใจได้ไหม
ไอ้นี่สับสนทางเพศ
เออเออเออ
สับสนทางเพศอยู่เหมือนกัน
เออ
ไม่ผมไม่ไว้ใจลูกเขาอะพอไว้ใจ
ครับ
เออ
แต่ผมไม่ไว้ใจพ่อเขา
หน้าเหมือนแมวป่วย
ไอผมนี่เป็นผู้หญิงกลางคืน
อืม
แต่เป็นผู้ชายกลางวัน
นั่นไงเห็นไหม
นี่มันเอามุกตลกมาเล่นไอ้เดี๋ยวถามไอ้จักรยานอะไรนวัตกรรมของคุณเนี่ยมัน
เห็นไหม
จักรยานฟ
ผลิตยังไงิ
ตเนส
เออคุณ
แต่ว่าเราออกกำลังกายเนี่ย
เออ
แล้วเราก็สามารถผลิตไฟฟ้าเอาไว้ใช้เป็นพลังงานสำรองได้
อันนี้คิดมาเองเลยเหรอ
คิดเองทำเอง
เหรอ
โอ้เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่
ขาย คันเท่าไหร่
คันหนึ่งถ้าสั่งเฉพาะตัวที่เป็น generator ก็ผมขายอยู่ 4,000 แต่ถ้าพร้อมจักรยานฟิตเนสผมก็ขายอยู่มี2ราคา
เท่าไหร่
8,500 กับ 14,000
เอาจอดไว้ที่บ้านนะครับใครไม่ได้โอ้โหแหมคิดมาใหม่คิดมาใหม่อะไรไอ้
โอ้ย มัน
อะไรมิเตอร์อะไรของคุณเนี่ย
generator
generator ผลิตไฟฟ้า
ถูกต้อง
จักรยานเฟสสันนนเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยขับไปแล้วก็มีอะไรไอ้ลูกกลมๆอ่ะที่นั่นก็ล้อเขาก็ผลิตไฟฟ้าเหมือนกัน
โอ้ไม่ใช่ไฟไอ้นั่นไฟฟ้าเล็กน้อย
คิดใหม่
นี่
8,000
ของผมนี่ไฟฟ้าแบบแสงสว่างได้เลย
ทะเลาะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ว่า
ผลิตบอลลูนสิ
เดี๋ยวก็โดดออกไม่ทันอีกหรอก
เอ้า
เป็นยังไงบอลลูนต่างประเทศ
ผลิตบอลลูนเนี่ยที่อียิปต์ ขึ้นไปชมทิวทัศน์
สวยงามมาก
ดูบรรยากาศอันสวยงามของเมืองอียิปต์20 คน
20 คน
โดน
ชนกับ ดาวหาง
นี่
ไม่ใช่20 คนโดนนกยักษ์บินมาโฉบไปกินหมดเลย
ไม่มีแต่จิ้ม ขึ้นไป20 คน เสียเงินขึ้นไปนะครับ
อืมอืม
ไม่ได้ขึ้นฟรีๆนะ
อืม
เพื่อชมทิวทัศน์
เออ
บรรยากาศขึ้นเครื่องอีกแบบหนึ่งถ้าบอลลูนอีกแบบหนึ่ง ถามผมดิ
อืม
เออ
ผมเคยเล่นบอลมาก่อน
ไปมาแล้วขึ้นไปแล้ว ฮะ
นั่นเป็นไงใครเล่นเนี่ยหงแดงลิเวอร์พูลเป็นไง
ไม่ใช่
ต่อเท่าไหร่
เดี๋ยวโทษไม่เล่าเลย
<laughs> ก็
ขึ้นไป 20 คน
คุยทำไม
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับบอลกูเล่นบอลมาก่อน
ปรากฏ บอลลูน
อ๋
อ๋อ
อันนี้ผมจะเล่าถึงเรื่องบอลลูนคุณจะให้ผมงงดิ
อ
อืม
ลอยบนท้องฟ้า
โอ้โห
มีคนขึ้นไป20 คน
เออ ขึ้นไปทำไม
กำลังชมวิวทิวทัศน์
ครับ
ไฟไหม้
ฮะ
ล่วงลงมาเลย
แล้วคนเป็นไงบ้าง
ตาย 18รอด2ลงในไร่อ้อยที่กำแพงแสน
ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำแพงแสนมาเกี่ยวอะไรในไร่อ้อย
<laughs> ในอียิปต์
เออ
กำแพงแสนนี่มันอยู่ประเทศไทย
หล่นในอียิปต์
มันจะปลิวมาไกลขนาดนู้น
รอด2 คน
อืม
คนไทยวิ่งไปดูใหญ่เลยคนไทยที่เห็นเหตุการณ์
เออ
กับชาวอียิปต์วิ่งไปดูในคอเลยไอ้2
เออ
คน
แล้วเขาเข้าไปหยิบอะไรไหม
ไม่ไปมองในคอเลยพอมีคนรอดปุ้งจะต้องอย่างนี้ละแขวนพระอะไร
อืมอืม เออ
อื ม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ไปดูในคออ๋อแขวนพระที่ยิงตุ๊กตาเมื่อวานนี้
เออ โอ้โห
อ๋อไอ้พระยิงเป้า
คุณ คุณนรกจะทานกระบาลนั่นคือพระเล่นเบาๆเนี่ย
แต่ถ้ายิงกันจริงๆนะ
ครับ
นู่นที่สะเดา โอ้โหเหตุการณ์คุณเหมือนในหนังเลยแล้วเสี่ยคนนี้ใจเด็ดมากเลย
เออเออเออ
เสี่ยเจ้าของโรงแรมแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตดังใน
อืม
อืม
สะเดา
หาดใหญ่ดิ
หาดใหญ่
สะเดากลางดอนนี่นะ
ครับทีนี้ คือแกไปกับเมียแก
แต่ถ้าใบอ่อนๆจิ้มจิ้มกิน
ขับฟอร์จูเนอร์
เออใบอ่อนๆเป็นพุ่มเป็นพวง
กลับบ้านดีกว่า
เอาสะเดาว่ามา
เสี่ยขับฟอร์จูเนอร์ไปกับเมียสองคน
ครับ
อยู่ๆมีมอไซค์ปาดขึ้นมาข้างๆกดด้วยลูกซองเลยบุ้งกระจกซ้ายแตกโบ๊ะ แสงขึ้นหน้าฟักลูกโม่38 ยิงไปอีก6นัด
โอ้โห ปัง
หมดไป2แม็ก
เฮ้ยหกนัดอะไรหมดไปสองแม็ก
หล่นหายไป2แม็ก
อืม
อีก6นัดโดนหน้าผากโดนลำตัว
เป็นไงบ้างเนี่ย
เสียใจเด็ดฮึดสู้
อืม
เร่งเครื่องอัดไอ้มอไซค์อยู่ข้างหน้าติดกำแพงเลยครับ
ไอคนที่มายิงกันเหรอ
ครับถอยหลังซ้ำอีกที
เออมันต้องเอาให้เข็ด
ในเมื่อเราจะตายแล้วมึงก็ตายกับกูเนี่ย
เออ
มึง
แล้วเสียเป็นไงบ้างอะ
ปรากฏว่าเสียหลังจากนั้น หมดสติ
อืม
ไอ้คนที่โดนอัดกับกำแพงขาหักคนหนึ่งแต่อีกคนปืนอยู่ในมือ
เอา อัดอุทัย
ประคองเพื่อน
เออฮะ
หลบเข้าป่าละเมาะ เมียโดดมาขับแทนพาไปส่งโรงพยาบาล รอด
แต่ก็ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่
ครับ
อาการสาหัสด้วย
รอดได้เหรอ
สันนิษฐานว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ดินลุกล้ำ
อืมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมา
งั้นผมเตือนกันแล้วกันเตือนสำหรับ
ต่อได้ไหม
เรื่อง เหตุการณ์พวกนี้ให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบดูให้ดีวันนี้นะครับพวกเรา3คนนะครับก็ต้องขอ
ครับ
ลาไปก่อน
ไม่ไปไหนนะอย่าฮะอย่านะไม่ไป
เมียกลัวเมียเต็มไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พรุ่งนี้ก็มาเจอกันครับสวัสดีครับ
เมียดุมากเลย ที่บ้าน